เออ
อืม สวัสดีค่ะ
ต้องผ่านให้แม่อยู่
สวัสดีค่ะเดินทางมาจากไหนเนาะค่ะแม่
ขอบคุณค่ะอีกแล้วมามามาบัด
เดินทางมาจากไสคะนี่
ขา โอ้ไม่จากละเอ็ดจ้า
ร้อยเอ็ด
ค่ะ
โอ้ ร้อยเอ็ด <chuckles>
จ้าร้อยเอ็ด
จ้ะโอ้ มาหลายรอบแล้วบ่แม่
บัวของก็มาครั้งแรก
หัวแต่มา
ค่ะ
โอ้ ได้โชคได้ลาภแหน่บ่คะนี่
ก็บ่ได้ได้แต่หลานสาว
อ๋อ นี่บ่
จ้าถือดูอยู่
ถูกดู๋
ถือน้ำเพิ่นสองงวดสามงวดและล่ะ
บ่ มาเอาเองเลยบ่คะ
จ้า
หรือว่าจั่งใด
เห็นยังลูก
บ่เบิ่งตามเพจเจ๊ตังแหม
จ้า เบิ่งในเพจเบิ่งในอันนั้น
เบิ่งในเพจของอาจารย์นี่
แม่น
จ้า
บ่
เบิ่งของ ของเจ๊ตังแหม
โอ้ บ่ทีมงานนำกันนี่ล่ะค่ะ
จ้ะ จ้ะ นั่นล่ะเบิ่งแต่เพิ่น
โอ้ เบิ่งในเพจ
เบิ่งแต่เพิ่นอยู่บ้าน บ่ บ่ บ่นั่นนั่นค่ะพึ่งได้มานี่
บ่ อ๋อ มาเป็นเทื่อแรกครั้งแรก
พอดีป้าเลาว่างก็เลยชวนกันมา
บ่
แม่นค่ะ บ่ได้หลายดอก
มา
ได้ อั่น วงศูนย์สองนั่นก็ได้หมื่นหนึ่ง
ได้หมื่นหนึ่ง
แม่นค่ะ ก็บ่ทันหักนั่นหักนี่เนาะ เออ เอา เราก็ว่าเอาหลายหลายไว้เนาะ
อ๋อ จ้ะ
ค่ะ
ก็ถือว่าดีอยู่เดะเนาะ
ก็พอได้ แม่นค่ะ
อืม
บัดทีนี้ก็วงสี่หก
สี่หกอีก
ค่ะ สี่หก สี่หกได้ห้าสิบบาท
สี่หกได้ห้าสิบบาทอืม
แม่น สี่หกห้าสิบบาท ค่ะ
สี่หกได้ห้าสิบบาท
ล่ะทีนี้เพิ่นก็เลย เลยอยากมาเห็น ก็เลยมา ก็เลยชวนกันมาค่ะ
มาเป็น ก็เลยชวนกันมา
ครั้งแรก
ครั้งแรก
แม่นค่ะ
ครั้งแรก เทื่อแรก
เทื่อแรก ครั้งแรก เทื่อแรก
อ๋อ
คำทางมาพร้อม <laughs> แม่น
บ่คำ คำมานี่นะ
คำทางมา แม่น
จากร้อยเอ็ดเนาะ
ที่แรกแม่นออกจากอำเภอมา นึกว่ามัน นึกว่ามันสิบ่ นึกว่ามันฮอดแล้วจั่งซี้แหม ก็เลยบอกว่า เออ เห็น เห็นแบบว่าเหมือน เหมือนที่หม้องนี้มันเป็นทางจั่งซี้เนาะ นั่นล่ะ ก็เลยว่าบ่แม่นดอก
อืม
เพราะว่าติดถนน เบิ่งนะ เบิ่งตามเพจเพิ่นเนาะ ค่ะนั่นล่ะ
อืม
ก็เลยมามา
คำ
มาเลย ก็เลยเห็น
ก็เลยเห็น ก็เลยมาถูกเนาะ
ค่ะก็เลยเห็น ที่แรกว่ามาแล้ว โอ๊ย ปู่เอ๊ย เปิดเด้อ เปิดเนตร เปิดตา เปิดเด้อเด้อ มาฮอดแล้วอย่าให้กายเด้อ ก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ
อา
เว้ากัน แต่ว่ามาบ่ทันฮอด
ค่ะ
ก็พอมาฮอดตรงนี้ก็เลย เออ
ค่ะ ได้แล้วบ่คะนี่
น่าจะมี
ได้แล้วบ่งวดนี้
ค่ะ ได้นี่ งวดนี้บ่
จ้ะ
งวดนี้ก็ได้ ได้นำตามอันนั้นเพิ่นออกไปนั่นล่ะ ตามเพจเพิ่นก็ได้ศูนย์สี่
ตัวใดเนาะค่ะ
ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด
ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด
แม่นค่ะ เลขสามตัวก็สิศูนย์เจ็ดแปดนี่ล่ะค่ะ
อืม
แต่ว่าอีกตัวหนึ่งจำบ่ได้ ต้องเข้าไปเบิ่งใหม่ <laughs> สามตัวแม่นแม่นจำได้แต่ศูนย์เจ็ดแปด
สามตัวศูนย์เจ็ดแปด สามเจ็ดแปด ซื้อไว้แล้วบ่น่ะค่ะลอตเตอรี่นี่
ได้ ได้ซื้อไว้แล้วค่ะนี่
อ๋อ ซื้อไว้แล้วเนาะ
ค่ะ ซื้อว่างหั้นนี่ล่ะ
โอ้ติ
มาพ้อพอดีก็เลยเอาแม่นค่ะ
ซมาซื้ออยู่นี่แม่นบ่ค่ะ
แม่น เอามา เอามาเอาโชคอยู่นี่เลย
โอ้ขอเบิ่งแหน่เนาะ
ค่ะนี่ค่ะ
โอ้ ศูนย์ศูนย์เจ็ด
แม่นพอดีไปตรงกับเลขรถอยู่บ้านพอดี
เออ
เลขรถใหญ่
บ่
แม่นค่ะ
ทะเบียนรถบ่
แม่น ทะเบียนรถยนต์ ค่ะ
อืม มาเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอยู่นี่
<chuckles> ค่ะมาเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง มารับพรนำปู่นี่ล่ะ
เพราะว่าช่วงที่เราบ่ได้มานี่ เราก็ยัง ยังมีโชคเนาะ
แม่นค่ะเบิ่งตาม
กับ
ตามเพจเพจเจ๊ตังเพิ่น
ช่อง
แม่นค่ะ
อืมค่ะ
แต่ก็บ่ได้นั่น มีแต่กดถูกใจอิหยังเพิ่นซื่อซื่อจั่งซี้แหมค่ะแม่น
อา
ก็แชร์แหน่บางครั้ง
ค่ะ อืม ก็เลยมาเองเลยมื้อนี้เนาะ
แม่นทีนี้ก็มีโอกาสป้าเพิ่นชวนก็เลยมาเลย ก็เลยมา
อืม มาเป็นเทื่อแรกครั้งแรกพร้อม <chuckles> <chuckles>
แม่น แม่นค่ะ โอ๊ย เป็นดารา <chuckles>
เอาเป็นดาราอย่าลืมติดตามช่องหนูด้วยเด้อ
เป็นดารา ค่ะ ช่องใดจ้า
จ้ะ มณี channel ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
มณี channel
ของมณี Channel
ๆ ๆ ๆ คันเข้ามานี่ก็แม่นเบิดล่ะเนาะ
ค่ะ
อืม มณี
จ้ะ
แม่น เรา
Channel ก็เบิ่ง
แม่นค่ะ
ก็เห็น
คือกัน
ทีมงานนำกันนี่ล่ะค่ะ
ผ่านผ่าน แต่ส่วนมากก็สิอยู่ สิเบิ่งเจ๊ตังเลาจั่งซี้แหมแม่นแม่นไปจั่งซี้ล่ะ
ก็สิเบิ่งหลายหลายช่องเนาะค่ะ ก็ทีมงานนำกัน เมื่อคืนนี้ก็ไปนอนบ้านเจ๊ตัง
ค่ะ
ค่ะ
บ้านเพิ่นอยู่บ้าน
อ๋อ
บ้านคำม่วงบ่
แม่น น่าจะเนาะ แม่นอยู่ดอก
จ้ะเพราะว่าเมื่อวานหนูเดินทางมาเนาะ มาฮอดค่ำแล้วล่ะ ก็เลยไปบ้านนอนเจ๊เอ่อ
เออ
ไปนอนบ้านเจ๊ตัง
จ้ะ
นะคะ ยามมื้อเช้าก็เลยมาหาปู่คือกัน
เพิ่นก็เห็นหน้าเลาแล้วล่ะว่างหั้น
อ๋อ เห็นแล้วแม่นบ่
แม่นค่ะ เห็นหน้าเลาแล้ว
โอ้ มาเป็นเทื่อแรก
แต่ว่าอยู่ใน ที วี โอ้ อยู่ในอันนี้เลาเป็น
ผู้น้อยน้อยเนาะ อั่น
ผู้ใหญ่ใหญ่อ้วนอ้วนเนาะ
บ่ อยู่ในอันนี้ล่ะ เลาเป็นผู้หน้าแบบ
เออหน้าใหญ่ใหญ่
ใหญ่ใหญ่
อ้วนแหมแม่น
แต่ว่าเห็นตัวจริงผู้
เห็นตัวจริงเป็น
แม่น
น้อยน้อย
จั่งใด
แม่นแม่นคัน
ผู้น้อย
ผู้น้อย
เห็นเห็นตัวจริงเป็นผู้น้อยน้อย หน้าน้อยน้อยเนาะ
อืม <chuckles>
เออ
ที่จริงแล้วเราเห็นว่าแม่นเลาเป็นคนอ้วนอวบอวบ
แม่นแม่น
อืม
อือ คนน้อยน้อย
ค่ะ
<chuckles>
ดังแรงบ่คะเนี่ย พูดถึงว่าเลขของอาจารย์น็อตนี่
โอ้ ก็แล้วทางบ้านเขาเจ้าก็บ่ค่อยนั่นเดะ ก็แล้วแต่คน
เนาะ
แต่ก็อยู่บ้านเราก็สิมีแต่พวกเรานี่เนาะ
อืมบ่
แม่นแม่นค่ะ
แล้วแต่ความเชื่อ
แม่น แล้วแต่ความเชื่อ แต่ว่าอันนี้ก็นำมาแต่ใดแหม
อืม
คำชะโนดจั่งซี้ก็ไปแบบมักสายนี้อยู่แล้วจั่งซี้นะ
อ๋อคำชะโนดก็ไป
แม่นค่ะ
มักสายนี้อยู่แล้ว
แม่นแม่น
อา
อือ
บัดนี้มัก
ยายจอมยังอยากมาเลย มื้อนั้นชวนยายจอมอยู่ พ่อจ้าว่าไปมื้อใดแม่กลองเราว่าซั้น เดี๋ยวมื้อใดจั่งไป
มักหลายหลาย มักแรงแรงก็เลยพากันมา
แม่น
ไกลบ่คะนี่จากนั้นมานี่
แม่น ร้อยเอ็ดแหม
ไกลบ่
จักโล ฮอดกาฬสินธุ์มาฮอดอำเภอนี้อีก ไกลเติบอยู่เดะ
อืมไกลเติบอยู่เนาะ
แม่นอยู่ค่ะ
แต่ว่าสุรินทร์นี่ไกลกว่า
แต่ว่าก็อยู่อำแม่น โคราชจั่งซี้ก็ไกลกว่า
ค่ะ อืม
สารคามเขาเจ้ายังมาเลยแม่นบ่
ค่ะ
มื้อ มื้อวานรึมื้อใดเพิ่นมีหมอลำมา อั่น
บ่
กฤษณาบ่รึหยังเกาะ กฤษณาบ่ ชื่อเลาแหม มารำถวายอยู่มื้อวานรึมื้อใด
อืม บ่
แม่น หมอลำซิ่ง ลำใส่แคนน่ะ
อ๋อเขาเจ้าโชคดีแม่นบ่
ก็สิแม่นอยู่จ้ะ ฟัง ฟังเพิ่นเว้าแล้วก็
อืม
ค่ะ
ขอพรปู่แล้วบ่คะนี่
บ่แล้วค่ะ
เขาเจ้าว่าขอพรเป็นจั่งใด เขาเจ้าว่าศักดิ์สิทธิ์แม่นบ่
แม่น
ได้ยินแต่ข่าวนะ
แม่น
อืม
แต่ว่าเว้าแต่ขออยู่บ้านก็ยังนั่นเนาะ ยังได้เนาะ
ขอกับองค์ปู่ใหญ่บ่ เขาเอิ้นปู่ใหญ่บ่คะนี่
แม่นนี่องค์ปู่ใหญ่
บ่
อยู่บ้านสิเอิ้นองค์ดำจั่งซี้
องค์ดำ
แม่นค่ะ
อืม องค์ดำ องค์ปู่ใหญ่เนาะ
แม่น
อ๋อ หนูได้ยินแต่เขาเจ้าว่ามา
แต่ส่วนมากเขาเจ้าก็ แถวบ้านนี่บ่ค่อยนี่ดอก
อืม
ก็สิมีแต่ผู้สนใจ คือจั่งนี่แม่นบ่ คันชวนกันมาได้มา มามื้อนี้ก็แบบมาเลยจั่งซี้
จ้ะ
ค่ะ
<chuckles>
<chuckles>
มานำกันนี่มีโชคมีลาภนำกัน
มีโชคมีลาภ <chuckles> อันนี้ก็ถูกอยู่แต่ว่าหั้นโดนโดน
อื ม บ่ โดนโดนเทื่อหนึ่ง
<chuckles> โดนโดนเทื่อหนึ่ง
เออ ดวง ดวงเนาะดวงกำลังมา
ดวง ดวงแม่นค่ะแม่น ดวงกำลังมา
แต่ว่าเอื้อยนี่ถูกติดติดแล้วแม่นบ่
อั่น เห็นอยู่ในเพจเนาะ ยามเขาเจ้าทำนายมาแหม ราศีกุมภ์ว่าซั้นว่า เราก็ตบมือสาธุ ๆๆ
อืม ดีแม่นบ่
แม่นดี ราศีกุมภ์ กุมภ์มังกร
ถูกมาจักงวดติดแล้วคะนี่
อั่น คัน คัน คันอยู่นำนี่ได้ ได้ ได้สองงวดนี่ค่ะ สองงวด
อืม
สองงวด
เลขฝันเลขหยังมีบ่คะ
เลขบ่มี บ่มีฝัน
บ่มีฝัน
บ่มีฝันแม่นค่ะ แม่น แม่นดู ดูหมอนำอันนี้แหม นำหน้าเพจหน้าหยังจั่งซี้ เขาเจ้าสิเบิ่งเป็นวันเป็นวันจั่งซี้
อืม
เพิ่นก็สิว่าให้
อ๋อก็สิได้นำ
แม่น เพิ่นก็สิว่าอยู่อ้อมตัวเจ้านั่นล่ะ เจ้าบ่ต้องไปแล่นไสอิหยังจั่งซี้นะ
อ้อ อ๋อ ผิวอ่อนนี่
มา แม่น ดวงมันเข้าซื่อซื่อดอก
อืม
ดวงมันสิมา
แม่น
จ้ะ
ดวงมีก็มีเนาะค่ะเนาะ คันดวงบ่มาก็บ่มา
แม่น แม่นเห็นก็บ่ซื้อ
แม่น มันอยู่นำดวง แม่น
แม่นค่ะ แม่น แม่นเห็นก็บ่ซื้อ แม่น แม่นบอกก็บ่ซื้อจั่งซี้แหม
ค่ะเอามายัดให้ก็ยังบ่เอา พูดถึงว่าคันบ่มีดวงเนาะ
แม่นแม่นสิประมาณนั้น แม่นค่ะ
อันนี้ถือว่าเรามีดวง
เชื่อ ถามว่าเชื่อบ่เชื่อ
เชื่อ อ๋อ เขาเจ้าบูชาจั่งใดคะนี่
อั่น แล้วแต่ตามศรัทธาค่ะ
บูชา ธูปเทียน
ธูปเทียนตามศรัทธา
มีหยังแหน่คะนี่ พูดถึงว่า
มี มีธูปค่ะ ธูปมัดหนึ่งแล้วก็เป็นพวงมาลัย
เป็นมาลัย
เป็นมาลัยค่ะแล้วก็เพิ่นก็ให้ดวงกับ
อ๋อ แล้วก็
อั่น นี่มาให้แต่อันนี้สิเอาไปนอน
อ๋อ อ๋อสิเอาไปไปนอนนำก่อน
เอาไปนอนนำก่อนนี่วางจุดอยู่นี่
บัดนี้ก็ไปจุดเอาอยู่บ้าน
แม่นค่ะ
อา ค่ะ <chuckles>
นี่ก็บ่ทันได้ย่างอ้อมอยู่เดะ
แต่ว่า อ๋อ บ่ มันจักไร่เนาะค่ะนี่
เนาะ บ่
หนูก็ทันได้ย่างหมดคือกัน
ไป เรา
จ้ะ
ค่ะ
ว่าแต่มา
ขอบคุณมากค่ะ
จ้า ขอบคุณหลาย ๆ ขอให้โชคดีเด้อค่ะเนาะจ้า
โชคดีโชคดีค่ะสาธุ
สาธุ
ขอบคุณหลาย ๆ จ้า <chuckles> อ่า ได้พูดคุยแล้วก็ สัมภาษณ์พี่เขานะคะ ท่านผู้ชมเนาะ ก็คุณพี่เสื้อลายแดงนะคะ ก็ได้โชคได้ลาภบ่อยนะคะ แอดมินก็ยังเดินไม่หมดเลยนะคะ ยังเดินไม่หมดนะคะ เดี๋ยว อ่ะ ขอเดินไปตรงนั้นดีกว่าเนาะค่ะเนาะ อ่ะ แนวทางของคุณพี่นะคะ ก็บอกแล้วนะคะว่า อ่า สี่ สี่ศูนย์สี่เจ็ด อะไรประมาณนี้นะคะ ท่านชมอยู่ในคลิปนะคะ อ่า แอดมินก็ลืมนะคะเนี่ย โอ้ สวยมากเลยนะคะ ร่มเย็นมากๆนะคะ มีน้ำตก อันนี้คือบริเวณบริบทนะคะของปู่นะคะ ปู่ใหญ่นะคะ ท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวแอดมินขอเดินไปก่อนนะคะ โอ้ องค์หลวงปู่ หลวงปู่องค์ไหนเนาะนะคะท่านผู้ชมเนาะ สาธุครับปู่ อืมค่ะ กราบไหว้นะคะ ขอพรองค์ปู่ใหญ่ <chuckles> สิกลับแล้วบ่คะแม่
บ่จ้ามันก็มาสิบ่ทันได้เห็นเพิ่นอยู่
ทางนั้น ทางนั้นมีหยังแหน่ค่ะ
บ่มีหยังมีแต่น้ำตกว่าหั่น
อืม อะ ไปบักหล่าไปย่างไปลูก เอา เอา ขอพรองค์ปู่ใหญ่นะคะท่านผู้ชม เนี่ย โอ้ สวยงามนะคะ ร่มเย็นนะคะ ร่มเย็นมากๆเลยนะคะ
อืม อยู่คนเดียว
ว่าสิเข้าไปข้างในค่ะ
ข้างในมีหยังแหน่ค่ะข้างใน
ค่ะ อ๋อ เพิ่งสิมาครั้งแรกค่ะ ว่าสิเข้าไปกราบปู่กับย่าอยู่ในถ้ำข้างในแหมค่ะ
บ่อ๋ออยู่ในถ้ำบ่โอ้ค่ะหนูก็มาเทื่อแรกคือกัน
ค่ะ ค่ะ
ทันได้รู้
เพิ่งจะมาครั้งแรกค่ะ
จ้ะอ๋ออันนี้องค์ปู่ใหญ่เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
โอ้ยค่ะท่านผู้ชมมาขอพรได้เด้อนะคะองค์ปู่ใหญ่นะคะท่านผู้ชมเนาะ